สวัสดีค่ะ
ชนะเมษาคะ
ถามอะไรนะ
มองมาที่หน้าจอแล้ว
อ้าวหายไปไหนแล้วเมื่อเช้าใครบ่นหาคุณหนึ่งเอ่ย อยู่ไหนคะ
เอ๊ะคุณหนึ่งถามอะไรนะ
คุณหนึ่งมาหาแล้วไงคะลูกแล้วทำไมปิดกล้องหนีคุณหนึ่งล่ะ
แล้ว คุยก่อน เงียบ
คุณหนึ่งมาหาแล้วไงคะ
หนูเขินเหรอคะ
วันนี้คุณครูแฟนตี้จะพาเล่นเกมอะไรเอ่ย
เดี๋ยวบอกให้ตั้งใจก่อนอย่าเพิ่งเล่น
น้องชัยชนะเมษาพร้อมหรือยังครับ
พร้อมเลยครับ
อ่า ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวคุณครูแฟนตี้พาเล่นเกมอะไรคะ
พร้อมแล้วมองที่หน้าจอนะคะ
มองที่หน้าจอมองที่หน้าจอเร็ว มองที่หน้าจอครับนี่เลย
อ่า
เออน้องเพิ่งฟังเขาอยู่ตรงไหน
หนูเห็นหน้าจอของคุณครูไหมคะ
ได้ยินไหมกูถามมา หน้าจอเนี่ย
เห็นครับ
อ่าเห็นหน้าจอไหมคะ เอ๊ะในหน้าจอ
เอาว้า
ครับ
มีภาพอะไรคะ
ว
ภาพอะไรนะ
น้องชัยชนะแม่สายเห็นรูปอะไรบ้างลูก
อะไรในหน้าจอบ้างเอ
สนใจหน่อยที่เขาถาม่
ย
เห็นอะไรนะค
ได้ยินคุณครูไหมคะ
เห็นไอติมกับขนมโดนัทแล้วก็ครีมแล้วก็
ะ อ๋อ อ๋อ
โอ้โห
ขนมโดนัท
โอ้
โอ้น่าอร่อยเลยใช่ไหมคะ
น่าอร่อยครับ
อ้าว
หนูชอบกินอันไหนมากที่สุดอ่าไหนบอกคุณครูสิคะ ในนี้หนูชอบทานอันไหนมากที่สุด
สตรอเบอรี่ครับ
อ่า น้องชัยชนะแม่สาชอบสตรอเบอรี่ค่ะ
สตรอเบอรี่อ่า
สตรอเบอรี่ตรงไหนนะ
เกมของคุณครูแฟนซี่นะคะ
อยากกินช็อกโกแลตครับ
เกมของคุณครูแฟนซี่นะคะให้น้องชัยชนะเมษา หยิบของที่มีอยู่ในตะกร้านะคะ ที่มีอยู่ในด้านล่างค่ะใส่ในตะกร้าตัวอย่างเช่น ภาพแรกนะคะ คือภาพขนมเค้กนะคะอ่าหนูหาขนมเค้กภาพที่อยู่ด้านล่าง
อ้าว
สนใจ
อัน
หาเจอไหมคะ
ก่อนสนใจ
ไหนคะที่เหมือนกัน
ใจก่อนก็สนใจ
หามองที่หน้าจอค่ะ หาหนูมองที่ตะกร้าใบแรกของคุณครูนะคะตะกร้าใบแรกคือภาพขนมเค้กนะคะ
เห็นไหมลูก
ขนมเค้กอยู่ไหนคะ
หายสนใจหน่อย
หนูมองภาพข้างล่างนะคะ เอ๊ะขนมเค้กอยู่ไหนนะหาไม่เจอเลย
อันไหนนะ ชัยชนะแม่สาเปิดกล้องให้คุณครูเห็นด้วยลูกนะว่าตอบได้ไหม
เค้ก
ขนมเค้กครับ
อาขนมเค้กเหรอคะลูกอ้ามีเพื่อนเข้ามาแล้วหนึ่งค
สวัสดีค่ะ
น
สวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะน้องเชน
สวัสดีค่ะ
อ่าน้องเขตคะน้องเขตเห็นอะไรในหน้าจอคะ ภาพอะไรบ้างเอ่ย
ขนมเขาได้ให้ไปกด
น้องน้องเคนเห็นอะไรลูก
หนูคู่ไก่กินได้ไหมครับ
อะไรนะคะ
ไอติมใช่ไหมคะ
ได้ครับ
อ่าคุณครูให้หนูมองภาพแรกนะคะ ในตะกร้าใบแรกของเรา เป็นภาพขนมเค้กนะคะ
เห็นไหมลูก
ไม่ได้
หนูเห็นข้างล่างไหมคะ ขนมเค้กตรงกับตะกร้าใบที่หนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ
เห็นไหมครูถามว่าเห็นไหม
เห็นครับ
อ้าวเห็นครับไหนถ้าเห็น
แบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
อ้าว
อ่า เก่งมากเลย
เขามา
ขนมเค้กอันที่สองนะคะเด็กๆ แบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
เอ๊ะแล้วตะกร้าใบที่สองช็อกโกแลตอยู่ตรงไหนคะ
ช็อกโกแลตอยู่ตรงนี้ครับ
อยู่ตรงไหนคะ ช็อกโกแลตอยู่ตะกร้าที่หนึ่งหรือที่สองคะ ช็อกโกแลตอยู่ตะกร้าที่หนึ่งหรือที่สองลูก
ตะกร้าไหนคะ
สามครับ
ฮะ
สองครับ
ที่สอง
ตะกร้าที่สอง
อ้าว
เก่งมากเลย
เก่งมากเลย
ต่อมานะคะคัพเค้กเราเห็นคัพเค้กไหมคะที่อยู่ข้างๆช็อกโกแลต เห็นไหมคนเก่ง
เห็นไหมคะ
เห็นไหม
มี
เห็นครับ
คัพอ่าคัพเค้กคัพเค้กอยู่ตรงไหน
คัพเค้กอยู่ไหนคะ
มันเละเทะหมดเลยอ่ะ
คัพเค้กอยู่ตรงข้างๆโดนัทถูกต้องไหมคะ
ใช่ไหมลูก
ถูกต้องครับ
อ่า
อ่าเก่งมากเลย
คราวนี้ ถามน้องธนาทิพย์บ้าง น้องธนาทิพย์ครับ ยังอยู่ไหมคะ น้องธนาทิพย์ครับ น้องเขตได้ยินเสียงคุณหนึ่งไหมลูก
มาหมอนเอา
น้องเขตตอบคุณหนึ่งหน่อยค่ะ เอ๊ะ วันนี้น้องเขตหายไปไหนนะ
ฮะ
ไม่ได้ยินน้องเด็ดเลยค่ะคุณนึง
ใช่ค่ะ คุณครูแฟนตี้
แล้วทำทำให้ดีก่อนนะเธอ
อ๋อ
คอยทำตัวว่า
น้องหรือว่าน้องเขตหลุดไปแล้วคะ
เอาอะไร
อ่า
ไอ้กูเลยรื้อออก
น้องเขตยังอยู่ค่ะคุณนึง
น้องเขตยังอยู่ น้องเขต
ใช่ไหมคะ
มีไส้อ่ะ
เท่าไหร่
อ้าว แล้วถ้าคุณครูให้เด็กๆทำเองเด็กๆทำได้ไหมคะ
เท่าไหร่
ทำได้ไหมลูก
ทำได้ไหมคะ
ทำได้
โอ
ครับ
โอ้โห้เก่งมากเลยเยี่ยมเลยค่ะ
เก่งจังเลยเก่งมากๆเลยค่ะ
ให้ถูกต้องเลยนะคะ
โอเคไหม
มันจะไปกั้นห้องกั้นอะไรมันหักหมดแล้วอ่ะ
อ่า
น้องเขตทำได้ไหมคะ
อะไรน้องเดียวไป
ได้ครับแต่น้องเขต
ทำได้
โอ้
เข้าใจใช่ไหมคะ
แม่เวลา
เก่งมากเลย
อ่า
เยี่ยม
เลยอ่ะ
มุ้งไหนเดียวมุ้งมุ้ง
อะไรนะคะ
ไม่ได้มองไม่ได้มอง
อ้าวลูกเหรอคะ
ข้างหลัง โอ้ ต้องสนใจ
งั้นเดี๋ยวก่อนจะวันนี้เรามาทบทวนสระอากับสระอีกันก่อนได้ไหม
หลัง
เอาไหมเอาไหม
ได้ค่ะ ได้ไหมคะ
ได้ไหมคะเรามาทบทวนอ่านสระอากับสระอีกันก่อน
น้องเกดไปไหนแล้ว
เนาะอาทิตย์ที่แล้วเรายังไม่ได้อ่านกันเลย นะเดี๋ยวคุณหนึ่งเปิดสระอาสระอีแป๊บหนึ่งนะคะ
เด็กๆมองที่หน้าจอนะคะ
มันต้องทำวันนึงอ่ะถึงจะได้
อ่าเดี๋ยวนะลูกนะ
ยัง ฮะ
เดี๋ยวคุณหนึ่งเปิดหน้าจอสระอาก่อนนะเราจะได้ทบทวนอ่านนะคะ
แล้วเห็นไหมมันเรียนมาแล้วไง ก็นั่นน่ะเป็นนาฬิกาเห็นไหมเลขอะไร จะไปไหน
เอ๊ คุณครูเฟนตี้ปิดปิดออกหรือยังคะ
ปิดออกแล้วค่ะคุณหนึ่ง
อ๋อ
นมลุกขึ้นไปเอาขวดเอานม มาเลี้ยงน้องหรือมาทำอะไร
เอ๊ะ คุณหนึ่งโชว์ขึ้นไม่ได้เลยแสดงว่าต้อง อ่าเดี๋ยวนะลูกนะติดปัญหานิดนึง
เด็กๆรอก่อนนะคะคนเก่ง
เด็กๆรอสักครู่นะคะ
น้องเกดทานข้าวหรือยังคะ
อ่ามาแล้ว เด็กๆมองเห็นไหมคะลูก
เด็กๆเห็นหน้าจอไหมคะ
เห็นไหมคะ
มันต้องกระโดด
น้องเคยังอยู่ไหมลูก
น้องเกดยังอยู่ไหมคะ
ตั้งใจไหม
คุณยายคุณยายคะคุณยาย คุณยายคุณยายน้องเขตยังอยู่ไหมลูกเพราะตอนนี้หน้าจอมืดสนิทเลย น้องชัยชนะเมษายังอยู่ไหมครับ
ยังอยู่ค่ะคุณหนึ่ง
เอ๊ะถ้าอยู่แล้วโชว์โชว์หน้าให้คุณครูหนึ่งเห็นหน่อยแล้วอยู่ตรงไหนกันครับ
เด็กๆยกมือบอกคุณครูหนึ่งหน่อยค่ะ
ลงไปแม่
อยู่ไหนนะอยู่นี่ค่ะคุณหนึ่งกับครูกบมาแล้วแต่เด็กๆหายไปไหนนะ
เหยียบตะกี้ตบ
อ่า มาเด็กๆมาเรามาฝึกอ่านกันก่อนค่ะลูกเรามาฝึกอ่านกันก่อนเร็ว
เองครับ
มา ค่ะ มาฝึกอ่านพร้อมคุณครูหนึ่งก่อนลูกมา เด็กๆมองเห็นหน้าจอไหมคะ
เด็กๆเห็นหน้าจอของคุณครูไหมคะ
เห็นไหมลูก
เห็นครับ
เห็นแล้วบอกคุณครูหนึ่งสิคะนี่สระอะไรเอ่ย
แม่ไม่อยู่ไม่ก็ประกวด
ทำอะไร
สระอะไรคะ อ้าว เอ่อเดี๋ยวนะลูกนะตอนนี้ ไม่เห็นเลยใช่ไหมคะลูก เพราะว่าเกิดข้อผิดพลาดกับหน้าจอลูกตอนนี้หน้าจอหลุด ไปแล้วลูกมืดมืดไปเลย หน้าจอของคุณครูหนึ่งนะคะ คุณครูแฟนตี้ค่ะงั้นเดี๋ยวคุณครูครูหนึ่งหยุดบันทึกวิดีโอไว้ก่อนนะคะ